ขออนุญาตถามคุณแม่เลยค่ะ เนื่องจากว่าข่าวอะแท็กเยอะหาเยอะมากเลยค่ะว่า เป็นยังไงเรื่องของพิธีกรชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ปุ้ยจะตอบยังไงคะ
ก็ประเด็นที่หนึ่ง อย่างที่เคยบอกไปว่าไม่มีใครรู้ตื้นลึกหนาบาง จริงๆเรื่องของการหย่าร้างไม่ใช่เรื่องผิดนะคะมันเป็นเรื่องของเหตุและผล แล้วก็การตัดสินใจของบุคคลสองคนเท่านั้น แต่ประเด็นหย่าร้างไม่ใช่ประเด็นหลัก แต่ประเด็นหลักของแม่ปุ้ยก็คือว่าการกระทำหรือมูลเหตุแห่งการหย่าร้าง หรือรวมถึงการที่ได้มาแสดงออกต่อสื่อเนี่ยตรงนั้นต่างหากเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
เป็นเรื่องที่มันไปแตะหรือไปด้อยไปเกี่ยวกับการด้อยค่าผู้หญิง หรือว่า ดูถูกความเป็นลูกผู้หญิงหรือเปล่า อันนี้เป็นเรื่องที่จะต้องวิเคราะห์กันให้ดี
อืม
แล้วก็แม่ปุ้ยก็วิเคราะห์ตรงจุดนี้
อืม
เป็นหลักด้วยเหมือนกันค่ะ ในฐานะที่ตัวเองเป็น เพศหญิงเป็นแม่
ค่ะ
ค่ะ
พอพูดมาขนาดนี้สรุปว่าเปลี่ยน
ก็ เดี๋ยวรอติดตามนะคะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ